สวัสดีครับกลับมาพบกับสล็อตโจ๊กเกอร์หวังเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็อยู่เกม Wild Giant Panda นะฮะ วันนี้มากะทุน สี่พันหนึ่ง นะฮะ หนึ่ง นะครับผม โอเคเราจะเล่น bet ที่ห้าสิบนะครับ แต่วันนี้ เราจะปรับ รอบสักประมาณไม่เอาไม่เอาแปดสิบเอาสัก ห้าสิบแล้วกันเออจัดไป ห้าสิบห้าสิบนะครับผม ดูซิว่าจะติดไหมติดนะครับผม ถ้าติดมาก็โอเคถ้าไม่ติดก็ไม่เป็นไรกันเราก็สู้ต่อไปครับผม อ่ารอบแรกไม่ติดนะครับผมไม่เป็นไร สายซื้อฟรีสปินเราต้องสู้ต่อไปครับผม จัดไปรอบสองครับ ได้กี่รอบห้าสิบรอบจะไป เร่งด่วนเร่งด่วนนะครับ เดี๋ยวน่าจะติดนะติดเปล่าวะติดเปล่าติดเปล่า โอ้ไม่ติดอีกแล้วครับผมโอ้รันที่สองก็ไม่ติดนะ โอเคแต่ไม่ก็ไม่เป็นไร เราก็ต้องไปกันต่อสิครับผม นะ รออันไหลยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องสล็อตโจ๊กเกอร์ยันหว่างด้วยแล้วกันเนาะ รอบนี้รอบที่สามแล้วอ่ะเห็นไหมติดจนได้เอาโถเอ้ย ฟุกๆเลยนะเนี่ยเออ ไม่ติดก็ไม่เอาละพอละเออแต่มันก็ติดขึ้นมาก็โอเคอยู่นะ อันแล้วเบ็ดห้าสิบนะครับผมจัดไป ดูสิว่าจะเป็นยังไงวันนี้จะบูมหรือจะ ไม่บูมนะครับผมลองดูไปเรื่อยๆนะฮะ เอ้ยเอ้ยโอ้โห แรกๆก็ไม่ลุ้นมาหลังๆเริ่มจะลุ้นแล้วนะเริ่มมีอะไรมาแล้วนะฮะครับผม เนี่ยเนี่ยหมีก็มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว อ่ามาอีกไปจัดไปอ่ะ รอบนี้ฟรีสไตล์นะครับผม อ่ะ เมกะวินมาครับผมเออ แม่ สองนาทีแรกก็ เอาให้ลุ้นอย่างเดียวเลยนะครับผม แต่หลังๆนี่เริ่มมีอะไรเซอร์ไพรส์แน่ๆผมว่านะฮะ แม่ ใจแวบไปเลยนะฮะยังเหลืออีกสามนะยังไม่รู้ว่าอะไรจะโผล่มาเซอร์ไพรส์อีกนะเออ เดี๋ยวรอดูรอดู ยังไม่เท่าทุนเลยทุนทั้งสี่พันเนี่ย อ่ะมาเพิ่มอีกหนึ่งตัว โอเคได้แบบธรรมดามาเฮ้ยเอาแล้วเท่าทุนได้ทุนแล้วได้ทุนกลับมาแล้ว มาอีกหนึ่ง อ้าว mega win มาอีกแล้วโอ้โหเอาไปซิเอาไปซิ เอาแล้ว ได้กำไรมาประมาณพันหนึ่งนะ เออเอาสิ เดี๋ยวรอบสุดท้ายด้วยจะเป็นยังไงเอาสิอ่ะ มาก็มาไม่มาก็มาเอ้ย นะ เออยังไงก็มาอยู่แล้วโอ้โห บวกไปสักขนาดนี้ อุ้ยมาแล้ว ทุนมาประมาณเอ้ยกำไรมาประมาณสองพันละประมาณนะ เออไม้ตัวเนี้ยเออเมกะวินไปดิแม่พอใจไปหน่อย แรกๆจะหายแวบมากลางเกมเริ่มละเอ้ยแม่งเจ๋งว่ะ มีให้ลุ้นตลอดนะฮะเกมวันนี้เกม Wild Giant Panda นะครับผมสายซื้อฟรีฟรีสปินไม่ควรพลาดเลยนะฮะผม เออเอาสิ เอ้ยกำไรสองพันละ สองพันกว่าด้วย สองพันกว่าด้วย ยังไงยังไง ยังไงจบที่เท่าไหร่จบที่เท่าไหร่ จบที่เท่าไหร่อ่าจบที่ห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบนะฮะ เออ โอ้ยทุนสี่พัน เออครับเจ๋งอยู่ เจ็ดพันหนึ่ง ยี่สิบเอ็ด บวกมาประมาณ สามพันประมาณสามพันสามพันหน่อยๆอ่ะ เออ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ โอ้โหตอนแรกลุ้นแทบตายผลสุดท้ายก็ บอกเป็นที่น่าพอใจนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องสล็อตโจ๊กเกอร์ยันหว่างด้วยแล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่คลิปหน้านะ สายซื้อฟรีสปินซื้อรอบไม่ควรพลาดเลยนะกับช่องสล็อตโจ๊กเกอร์ยันหว่างนะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ ก็บอกโอเคอยู่นะ ยังไงก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับผม